คุณวินวันนี้คุณวินมีโรคอะไรมานำเสนอก่อนครับคุณวิน
อืมถ้าตอนนี้เหรอที่ผมมีนะผมไปเจอมาคือเป็นโรค Eisoptrophobia เป็นชื่อว่าโรคกลัวกระจกผมก็ตกใจไงว่าโรคกลัวกระจกมันมีโรคนี้ด้วยเหรอวะผมก็เลยพยายาม search ข้อมูลดูก็มีทั้งแหล่งวิจัยแล้วก็แหล่งข่าวที่เขามาสรุปก็คือจริงๆอ่ะโรคกลัวกระจกอ่ะมันเป็นการกลัวที่เราจะเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกหรือพื้นผิวต่างๆที่สามารถส่งผลต่อความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน มันก็ไม่ได้เป็นที่เข้าใจกันดีมากนะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง อย่างเช่น โอเค ตอนตอนแบบเราสมัยเด็กเนี้ยอาจถูกล้อเลียนรังแกเรื่องแบบรูปร่างหน้าตาทำให้พอเราส่องกระจกยิ่งเห็นหน้าตัวเองยิ่งไม่คิดว่าตัวเองไม่ดี ก็เลยกลัวที่จะเห็นกระจก หรือการอย่างหรือแบบเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลที่แบบว่าเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของตนเอง หรือการบาดเจ็บหรือเหตุการณ์ตึงเครียด เกี่ยวกับกระจกอะไรเงี้ยที่ทำแบบให้เห็นอะไรบางอย่างแบบส่งผลกระทบต่อจิตใจ พอทุกครั้งที่เราเห็นกระจกเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่เอาไม่ชอบไม่อยากไม่อยากมองเห็นเงา ไม่อยากรู้สึกถึงเงา ไม่อยากเห็นแม้แต่อะไรต่างๆกลัวจะมีอะไรออกมาจากกระจก อันนี้ก็มี